สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ ตอนนี้วันก็ได้กลับมาบ้านแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าแขนก็ค่อยยังชั่วขึ้นแล้วนะคะ ไม่ปวดมากก็ได้กลับมาบ้านตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ เพราะหมอให้ฟอกเลือดเสร็จก็ให้กลับบ้านนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้อยู่นานนะคะ เพราะว่าที่มันอันตรายนะคะ เพราะโรคระบาดก็กลับมาอีกครั้งนะคะ ก็เลยได้กลับบ้านเมื่อวานตอนเย็นมาถึงบ้านประมาณ 2 ทุ่มนะคะ เมื่อวานนี้ ก็มีรถแท็กซี่ไปรับนะคะ ก็เลยได้กลับมาบ้านนะคะ ก็เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าปวดแขนนะคะ ก็เลยกินยาแก้ปวดไปอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตอนฟอกเลือดนี่มันนั่นนะคะ เดี๋ยววันจะเอาแขนให้ดูนะคะ ว่าผ่าตัดแบบไหน นี่นะคะทุกคน นี่แขนที่ผ่าตัดนะคะ จะอธิบายให้ดูนะคะเดี๋ยวแป๊บนี่นะคะทุกคน นี่เป็นแผลที่ผ่าตัดนะคะ นี่จะยาวมาถึงนี่เลยนะคะ และข้างบนก็นี่นะคะ เมื่อก่อนในตรงนี้มันจะบวมขึ้นนะคะ อันนี้ผ่าตัดออกหมดแล้วนะคะ ก็เลยแผลเย็บความยาวนี่นะคะ นี่ความยาวของแผลที่เย็บมานะคะ จากนี่ถึงนี่นะคะ แต่ข้างบนนี้ยังไม่แน่ใจนะคะ ไปถึงไหน นี่นะคะ มันถึงปวดมากตอนนี้ก็ยังบวมอยู่นะคะ ส่วนทุกคนเราจะแอบมาส่องดูลูกชายตัดหญ้านะคะ ลูกชายหล่อ นี่นะคะ ลูกชายสุดหล่อตัดหญ้านะคะ แม่มานั่งข้างนอกนะคะ มานั่งเอาลมนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศดี ก็เลยมาแอบดูลูกชายตัดหญ้านะคะ นี่ลูกชายคนกลางนะคะ มาแอบถ่ายนะคะ เพราะลูกชายไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แอบถ่ายคนตัดหญ้าค่ะ นี่ผู้ชายคนกลางนะคะ วันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็จะครบวันจันทร์ก็ครบอายุ 15 ปีแล้วนะคะ วันจันทร์นะคะ วันที่ 30 ก็ครบอายุ 15 ปีแล้วนะคะ ช่วยงานครอบครัวได้มากแล้ว ตัดหญ้าช่วยทุกอย่างเลยนะคะ ลูกชายคนนี้ ลูกชายตัวนี้ก็นอน เฮนนี่ เฮนนี่ครับ นี่ลูกชายตัวนี้ก็นอนนะคะ คิดถึงแม่มากเลยค่ะ ไม่ห่างแม่เลยนะคะ แม่ไม่อยู่บ้าน 2-3 วัน ขนาดตัดหญ้ายังหล่อ <laughs> เอ้ย ชมลูกชายตัวเองค่ะ เขาใส่ไอ้นั้น ฟังเพลงนะคะ ไม่ได้ยิน เขาเปิดเพลงฟังด้วย ก็เลยไม่ได้สนใจแม่ ส่วนทุกคนคะ ก็มาเล่าถึงอาการวันนี้นะคะ จากที่ผ่าตัดได้ 2 วันแล้วนะคะ ก็ผ่าตัดวันพฤหัสนะคะ ตอนนี้ก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ ก็มีแท็กซี่ไปรับส่งนะคะ แท็กซี่ไปรับที่โรงพยาบาล หลังที่ฟอกเลือดเสร็จก็หมออนุญาตให้กลับบ้านได้นะคะ ก็เลยกลับมาที่บ้านนะคะ นี่ก็คือแขนที่ผ่าตัดนะคะ ตรงนี้จะเขียวช้ำไปหน่อย เพราะว่ายังปวดไปทั้งแขนเลยนะคะ เพราะว่าหมอเขาจะ คือเขาจะหยุดเส้นเลือดตรงนี้ไม่ให้เลือดไหลนะคะ แล้วเขาก็จะมีเครื่องหยุดเส้นเลือดไม่ให้เลือดไหล แล้วก็จะทำการผ่าตัดนะคะ เราทั้งแขนนี้ก็จะวางยาชาหมดนะคะ แล้วก็วางยาสลบ แต่ว่าคือวันฟื้นไวจากยาสลบนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเขากำลังเย็บแขนอยู่ แล้วบางทีเป็นช่วงๆที่ยาชามันหมดฤทธิ์นะคะ วันก็พยายามบอกหมอว่าเจ็บ คือบอกหมอว่าเจ็บ หมอก็จะฉีดยาซ้ำไปอีกนะคะ มันก็เลยชา รู้สึกว่าหมอจะฉีดยา 2 หรือ 3 รอบนี่นะคะ เพราะว่าใช้เวลาผ่าตัด 3 ชั่วโมงนะคะ 3 ชั่วโมงที่ผ่าตัด เมื่อวานนี้ก็ฟอกเลือดนะคะ นี่ไปฟอกเลือดมานะคะ แต่แผลที่หมอเปิดให้ดูเมื่อวานนี้นะตอนฟอกเลือดนะคะ ไอ้ที่มันเป็นนูนๆก้อนๆนี่หมอผ่าทิ้งผ่าตัดทิ้งหมดเลยค่ะ ก็เลยเข้าใจว่า3 ชั่วโมงที่ต้องทำการผ่าตัดนี่ มันใช้เวลาที่นั่นมากเลยนะคะ แต่ก็รู้ว่ามันเพราะมันต้องผ่าตัดทั้งแขนเลยนะคะ มันก็ต้องใช้เวลานะคะ แล้วทุกอย่างมันต้องละเอียดอ่อนมากนะคะ แต่วันนี้ไม่รู้ว่านอนหลับไปกี่ชั่วโมง แต่รู้ตื่นขึ้นมาเอ๊ะ ครึ่งชั่วโมง รู้สึกว่าครึ่งชั่วโมงหลังนะคะ จะมี ความรู้สึกว่าตัวเองตื่นจาก ยานอนหลับแล้วนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า หมอกำลังเย็บเลยนะคะกำลังเย็บกำลังตัดไหมอยู่ทั้งแขนเลยนะคะ ก็ มันก็จะดึงตอนหมอดึงให้แน่นๆนะคะ ก็จะมีความรู้สึกหน่อยนะคะ มันก็ พอ นั่นก็ ยาชามันไม่หมดฤทธิ์ก็ไม่เท่าไหร่พอยาชาหมดฤทธิ์แล้ว อาการมันปวดมากเลยนะปวดทั้งปวดทั้งแสบนะคะเพราะหมอเขาเอายา ทานะคะทาทำความสะอาดหลายรอบมากที่แขนเรา พอหลังผ่าตัดเสร็จแล้วเขาก็จะเอาน้ำยาฉีดแล้วก็ล้างเลือดนะคะ เลือดที่เป็นที่เขาผ่าออกนะ เลือดตามแขนเราอ่ะเขาจะต้องล้างให้สะอาดไม่มีคราบเลยนะคะ แล้วเขาก็จะนั่น แล้วเขาก็เอาพลาสเตอร์ปิดไว้นะคะ ปิดไว้แล้วก็เอาผ้าพันอีกให้แน่นมากเลยไม่ให้เลือดมันไหลออกนะคะ มันก็เลยจะต้องตึงแล้วก็ปวดมากนะคะ ตอนนี้แขนก็ยังบวมอยู่นะคะ นี่ตรงนี้ยังบวมอยู่นะคะ ยังบวมอยู่ ก็ต้องใช้ประมาณเวลาประมาณ2 อาทิตย์นะคะ ถึงจะตัดไหมได้ ก็เย็บ ประมาณ25 เข็มนะคะ ข้างล่าง 25 เข็ม แต่ข้างบนไม่แน่ใจนะคะ ก็รอดูวันจันทร์ว่าหมอเขาแกะพลาสเตอร์ออกจะเป็นยังไงนะคะ แต่ข้างล่างนี่ประมาณ 25 เข็มนะคะ เพราะความยาว จากต้นแขนถึงนี่เลยนะคะ ต้องใช้พลาสเตอร์2 อันนะความยาว ปิดไว้นะคะ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ ก็โอเคได้กลับมาทานอาหารที่บ้านก็เมื่อคืนก็นอนไม่หลับนะคะ เพราะปวดท้องมาก เพราะไม่ค่อยได้ทานอาหารที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะ กินแต่ขนมปังนะคะ ก็เลย กลับมาบ้านเมื่อวานนี้ก็เลยกลับมาหุงข้าวนะคะ ก็เลยหุงข้าว ให้ลูกสาวช่วยทำนะคะ ทำอะไรไม่ได้เลยให้ลูกสาวช่วยทำนะคะ เพราะมือข้างเดียวลูกสาวก็โอเคช่วยทำ ช่วยเก็บของวันนี้ลูกสาวก็ช่วยทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าแขนยังตึงๆอยู่นะคะ ยังทำอะไรไม่ได้มากนะคะ วันนี้ก็เลยก็จะพักผ่อนนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เป็นห่วงนะคะ ก็คลิปนี้ก็มาฝากคลิปว่าอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็รอ ตัดไหมอีก15 วันนะคะ ถ้าใครอยากทราบเหตุผลว่าทำไมวันถึงผ่าตัดนะคะ เพราะว่า วันเป็นโรคไตมา 10 ปีแล้วนะคะ ก็เลยต้องฟอกเลือดที่แขนนี้มานะคะ แล้วใครก็อยากรู้เหตุผลว่าเป็นโรคไตมาจากอะไรสอบถามได้นะคะ มันมีหลายสาเหตุนะคะ เกี่ยวกับโรคไตนะคะ การอยู่ การทานอาหาร การอยู่แบบกับครอบครัวอะไรแบบเนี้ย ถ้าใครมีความกังวลอะไรจะคิดมากอะไรเงี้ย สามารถที่จะปรึกษาวันได้นะคะ วันให้คำตอบได้เท่าที่ได้นะคะ เพราะว่าใน 10 ปีที่วันฟอกเลือดแล้วอยู่กับเรื่องอาหารการกินและการใช้ชีวิตทุกอย่างมันผ่านมาที่ว่าก็แสนจะยากนะคะ แต่ 10 ปีนี้ก็คือเป็นประสบการณ์นะคะ ก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างที่ได้เรียนรู้นะคะ คือชีวิตเราต้องอยู่ให้ได้นะคะ เราต้องทนเพื่อลูกเพื่อครอบครัวให้ได้นะคะ วันก็พยายามทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ก็เลยต้องต่อสู้มานะคะ แต่ละอย่างมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ คนที่มีโรคประจำตัว เราก็คงอดทนทุกอย่างนะคะ เพื่อครอบครัวและเพื่อลูกนะคะ เราต้องสู้ไปด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อีกแขนหนึ่งยกไม่ได้นะคะ ขอใช้มือข้างเดียวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้ามีอาการแบบไหนจะอัปเดตคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ